และก็ได้แก้ปัญหาโดยการบังคับใช้มาตรการอย่างเด็ดขาด ไม่ให้ใช้ของต่างประเทศ และก็ไม่ให้นำเข้าสินค้า อันนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของลาวในตอนนี้ที่ได้ออกมาประกาศแบนสินค้าไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับที่
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ หลังจากที่น้องนาลงคลิปไปที่ว่าน้องนาไปกินข้าวเปียกอยู่ตลาดดาวเรืองกับน้องแคนดี้กับเอื้อยคันเด้ท่านผู้ชม ที่น้องแคนดี้เพิ่นเดือนมาแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นว่าอ่าข่าวหลังเขาจะเอาลง อ่าน้องนาก็ว่าเอาลงหยัง อ๋อน้องแคนดี้เห็นน่ะเขาเจ้าเอาลงว่า ลาวตัดขาดไทยแล้วสั่งห้ามใช้เงินบาทและสินค้าไทย แม่นใช่บ่ เดี๋ยวเมื่อสิลองกดเข้าเบิ่ง
เออมัน
ก็แม่นเดะอยู่หลักสองปากเซนี่เด้เขาเจ้ายังบ่รับเงินไทยเดะ
แต่จะต้องไปแลกก่อนก็คือเจนางเว้า เจนางแล้วว่าเออต้องแลกแลกเป็นเงินแลกเป็นเงินกีบก่อน
ต้องไปแลกก่อนเนาะ อืม
แลกเป็นเงินกีบก่อน ก็ดีคือกันถ้าว่าเฮ็ดได้เนาะ
แม่น
แท้เลย เอาเฮา
เพราะว่าเงินลาวเราเฟ้อหลายอ่อนอ่อนลงหลายเนาะ
แม่น หนึ่งเฟ้อหลายสอง อันการนำเข้าสินค้านี่นะก็แม่นอยู่ว่านำมาแต่ประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าเฮาผัดตีเป็นเรตเงิน บาทเรตเงินของประเทศนั้น บัดนี้มันก็เฮ็ดให้สินค้าสูงถ้าว่าเราบ่ควบคุมการแลกเปลี่ยนนะ
แม่น
อืมเราต้องเขามาปุ๊บเราต้องแลกเปลี่ยนเป็นเงินอัตราเป็นเงินกีบมันจั่งอันนี้เนาะ อันนี้มาเขามาก็บาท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 กะเทินว่า รอซื้อสินค้าก็เป็นเงินบาทเบิดล่ะแถวนี้นะ
ข่าวหลังเพิ่นลงว่า ประกาศห้ามใช้ สินค้าไทยแล้วก็ ห้ามใช้เงินไทยอยู่ในลาวเนี่ยท่านผู้ชม อ่าแล้วก็น้องนาก็เลยกดเข้าเบิ่งเนาะอ่านข่าวเบิ่งแล้วอ่าที่ข่าวหลังเอาลงแล้วก็น้องนากดเข้าไปมันจะเป็นอ่า YouTube เนาะ YouTube ของสองคนไทยคนหนึ่งเพิ่นได้ออกมาเว้าว่า ลาวสั่งห้ามแบนสินค้าไทยก็คือแบบ บ่ให้สินค้าไทยเข้าประเทศได้น่ะเนาะ อ่ากะน้องนาตามที่น้องนาฟังเบิ่งก็บ่แม่นทั่วประเทศลาวเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะเป็นเฉพาะแขวงไชยบุรีเนาะเพิ่นว่าที่เป็นแขวงหนึ่งที่ใช้เงินบาทหรือว่าใช้เงินไทยหลายที่สุดน้องนาก็บ่คิดว่าจะเป็นกระแส อ่าที่สร้างความสนใจให้คนไทยหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาฟังนำกันว่าเรื่องราวเป็นแนวใดท่านผู้ชม
หลังจากที่การประชุมสภาในประเทศลาวได้มีการจบลงไปในก่อนหน้านี้ โดยที่พวกเขานั้นได้ประชุมหารือกันในเรื่องของการแบนสินค้านำเข้าจากประเทศไทย จนในล่าสุดทางประเทศลาวนั้นก็ได้มีมติเห็นชอบนะครับ ประกาศแบนสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งแขวงที่มีการประกาศแบนสินค้าไทยเนี่ยนะครับ ก็คือแขวงไชยบุรีของประเทศลาว ซึ่งเป็นแขวงที่มีชายแดนติดกับประเทศไทยเพียงประเทศเดียวเท่านั้น และก็เป็นแขวงที่เรียกได้ว่าใช้เงินบาทไทยเยอะที่สุดด้วย ดังนั้นการที่หน่วยงานของลาวเนี่ยได้ประกาศห้ามนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ ก็คือสินค้าจากประเทศไทย โดยทางการของแขวงไชยบุรีเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการออกมาประกาศแจ้งเตือนในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งในประกาศนั้นก็บอกไว้ว่าประกาศให้ด่านสากลมิตรภาพไทยลาวเนี่ยห้ามนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยแล้ว โดยสินค้าที่ทางการของลาวเนี่ยนะครับ ได้มีการประกาศสั่งห้ามเอาไว้มีอยู่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รายการด้วยกัน ซึ่งสินค้าที่สั่งห้ามนำเข้าเนี่ยก็มีสินค้าเกษตรกรรม อุตสาหกรรมนะครับ และก็สินค้าหัตถกรรม ตัวอย่างเช่นไข่ไก่ น้ำปลาร้า ไส้กรอกลูกชิ้น เกลือไอโอดีน และก็เส้นหมี่และสินค้าที่ทางการชัยบุรีนะครับ ได้มีการสั่งห้ามเอาไว้ใน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รายการนั้น มีสินค้าประเภทผักนะครับมากถึง ห้าสิบเก้า รายการ อย่างเช่นผักกะหล่ำปีนะครับ ที่ทางการของลาวเนี่ยก็ได้มีการสั่งห้ามเอาไว้ นอกจากนี้ก็ยังมีการสั่งห้ามนำเข้ามะเขือเทศ มะนาว และก็ถั่วฝักยาวจากประเทศไทยอีกด้วยซึ่งหลังจากเหตุการณ์นะครับที่ทางการของลาวเนี่ยได้ออกมาสั่งห้ามแบนนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยของเรานะครับ คนลาวหลายคนเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ ซึ่งคนลาวคนแรกเนี่ยนะครับเขาก็ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้าหากสั่งห้ามนำเข้าสินค้าจากประเทศไทย สินค้าที่มีอยู่ในประเทศลาวนั้นก็อาจจะแพงขึ้น เพราะยังไม่เห็นภาครัฐนะครับหรือว่ารัฐบาลนั้นออกมาแนะนำและก็ส่งเสริมการตลาดเลย และความคิดเห็นต่อมานะครับของคนลาวเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าถ้าเกิดแขวงไซยบุรีเนี่ยเขาสั่งห้ามนำเข้าสินค้าจากประเทศไทย แขวงอื่นๆในประเทศลาวเนี่ยก็ควรที่จะทำตามด้วย เพื่อเป็นการส่งเสริมการผลิตสินค้าภายในประเทศ แต่ประเทศลาวนั้นก็ต้องผลิตสินค้าให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคด้วย และความคิดเห็นต่อมาของคนลาวนะครับเขาก็ได้บอกไว้ว่าการสั่งห้ามนำเข้าสินค้าเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันจะไม่มีตลาดที่แข่งขันกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการผูกมัดกับผู้ประกอบการสินค้ารายเดียวเท่านั้นในตลาด ทำให้ราคาสินค้านั้นอาจจะสูงขึ้นได้ โดยทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือรัฐบาลลาวนั้นควรที่จะคุ้มครองราคาสินค้า ไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ และควรที่จะผลักดันส่งเสริมการผลิตภายในประเทศให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งนี่นะครับก็เป็นความคิดเห็นของคนลาวกลุ่มหนึ่งที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ ต่อการที่ทางการของประเทศลาวนั้นได้ออกมาแบนสินค้าไทย ซึ่งรัฐมนตรีหลายภาคส่วนในประเทศลาวนะครับ ก็ต้องการให้รัฐบาลของลาวนั้นส่งเสริมการใช้สินค้าและผลิตภัณฑ์จากประเทศลาวเอง แต่ก็ยังมีประชาชนบางส่วนที่อยู่ใกล้ชิดกับประเทศไทย ก็ต่างพากันไม่เห็นด้วยที่ทางรัฐบาลของลาวนั้นจะสั่งห้ามนะครับไม่ให้นำเข้าสินค้าจากประเทศไทย เพราะว่าพวกเขาเหล่านี้ต่างชื่นชอบสินค้าจากไทย และก็พากันใช้สินค้าจากประเทศไทยอยู่ ซึ่งประเด็นปัญหาภายในประเทศลาวนั้นนะครับของการผลิตสินค้าในประเทศที่ยังไม่ได้รับการถูกส่งเสริม หรือว่าถูกให้ความสนใจจากรัฐบาลของลาว หรือว่าภาคส่วนต่างๆ และจากประชาชนในประเทศลาว หันกลับมาใช้สินค้าในประเทศลาวที่ผลิตเองมากขึ้น มากกว่าใช้สินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศหรือว่าจากประเทศไทย แต่สุดท้ายแล้วคนลาวจำนวนมากก็ยังพอใจที่จะใช้สินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทยอยู่ดีนะครับ และก็คงใช้เป็นจำนวนมาก เพราะว่าสินค้าจากประเทศไทยนั้นมีคุณภาพที่ดีกว่าสินค้าที่ประเทศลาวผลิตเองได้ ถึงแม้ว่าประเทศลาวในปัจจุบันนี้จะเผชิญกับปัญหาวิกฤตของเงินเฟ้อนะครับ เงินกีบอ่อนค่าอย่างหนัก สินค้าหลายอย่างก็ถูกปรับราคาขึ้นให้สูงอย่างมาก สุดท้ายแล้วคนลาวเนี่ยก็ยังคงหาเงินนะครับ แล้วก็มาซื้อสินค้าข้าวของจากประเทศไทยเป็นจำนวนมากอยู่ดี และจากกระแสที่ร้านค้าสะดวกซื้อ หรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ของเราเนี่ยนะครับ ที่ได้เข้าไปเปิดในประเทศลาวเมื่อไม่นานมานี้ ก็ถือว่าเป็นการยืนยันว่าประชาชนลาวนั้น มีความนิยมที่อยากจะซื้อสินค้าจากประเทศไทยจริงๆ ไม่ว่าจะวางขายสินค้ามากเท่าไหร่ สินค้าของประเทศไทยนั้นก็หมดเกลี้ยง หมดสต็อกนะครับ เหลือไว้เพียงแค่สินค้าของประเทศลาวที่ไม่มีคนซื้อเลยโดยซึ่งจากเหตุการณ์นี้เองเนี่ยนะครับทำให้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้น ในที่ประชุมสภานะครับของประเทศลาวสมัยที่ หก ของสภาแห่งชาติประเทศลาวชุดที่ เก้า ทางด้านรัฐมนตรีสภาแห่งชาติลาวนะครับ ก็ได้มีการเสนอแนวคิดต่อการส่งเสริมผลิตภัณฑ์สินค้าภายในประเทศ และก็หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการเสนอให้จำกัดสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากประเทศไทย ซึ่งเขาได้กล่าวว่าการส่งออกหรือว่าการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนั้น มันมีราคาที่ค่อนข้างสูง ทำไมประเทศลาวเนี่ยไม่ใช้สินค้าที่ประเทศตัวเองนั้นผลิตเองได้ ซึ่งเขาเนี่ยก็มีการยกตัวอย่างผงชูรสหรือว่าน้ำปลาสบู่และก็ผงซักฟอกนะครับจากประเทศลาวเนี่ยก็สามารถผลิตเองได้ แต่ทำไมถึงยังนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ และทำไมไม่ผลักดันสินค้า ของประเทศลาวเอง แต่ทำไมถึงไปนำเข้าสินค้าจากประเทศไทย ซึ่งนี่นะครับก็เป็นการเสนอขึ้นมาในสภาแห่งชาติของประเทศลาว แล้วก็ได้มีมติผลสรุปว่าจะมีการจำกัดการนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยนะครับ และเขาเนี่ยก็จะจำกัดสินค้าที่ประเทศลาวเนี่ยนะครับสามารถผลิตเองได้โดยจากการเสนอของสมาชิกวุฒิสภาแห่งชาติประเทศลาวเนี่ยนะครับ ก็ได้ยกตัวอย่างให้เห็นถึงสินค้าที่สามารถผลิตได้เองในประเทศลาว ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ เช่นผงชูรสหรือว่าน้ำปลาที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องปรุงรสประจำชาติของลาว แต่ก็ยังมีการนำเข้าจากต่างประเทศ หรือจากประเทศไทยนั่นเองนะครับ สิ่งนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าคนลาวนั้นกำลังนิยมที่จะเลือกใช้น้ำปลาหรือน้ำปลาร้าเนี่ยนะครับจากประเทศไทยมากกว่าน้ำปลาร้าจากประเทศลาว และล่าสุดเนี่ยนะครับทางด้านกระทรวงก็ได้มีการออกมาชี้แจงตอบกลับแล้วนะครับถึงเรื่องราวดังกล่าว พร้อมกับมีการแจ้งไปยังประชาชนลาวนะครับว่าจะมีการนำใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดกับการควบคุมสินค้านำเข้าจากต่างประเทศที่ประเทศลาวเนี่ยสามารถผลิตเองได้ แล้วก็ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ เช่นสินค้าประเภทพืช ไม่ว่าจะเป็นข้าวกาแฟและก็ใบชา ในขณะที่ประเทศลาวเองเนี่ยยังไม่สนับสนุนสินค้าประเทศของตัวเอง แม้แต่ประชาชนกันเองนะครับก็ยังไม่ส่งเสริมกันเลย ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่ของประเทศลาวมาก ส่งผลเสียเป็นอย่างมากกับหลายเรื่องที่จัดการปัญหาไม่ได้ บริหารไม่ดีขึ้นสักที ฉะนั้นแล้วถึงเวลาที่ประเทศลาวเนี่ยจะต้องบังคับให้ประชาชนลาวหันมาใช้สินค้าในประเทศตัวเองได้แล้ว ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เศรษฐกิจของลาวนั้นยังไม่ดีขึ้นเลย เพราะว่าคนลาวเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หันมาใช้สินค้าไทย ชอบสินค้าไทยไปแล้ว หลักๆที่นิยมกันมากเนี่ยก็คือคุณภาพที่ดีของสินค้า เพราะว่าสินค้าลาวเนี่ยถือว่าเทียบกันไม่ติดเลยกับสินค้าของประเทศไทย ถึงแม้ว่าจะมีราคาที่แพงขึ้น เพราะว่าเงินกีบเนี่ยมันเฟ้อและมันอ่อนค่าลงก็ตามนะครับ แต่ว่าคนลาวนั้นก็ยังใช้จำนวนมากอยู่ดี โดยเฉพาะคนลาวที่ซื้อของในเซเว่นซึ่งแน่นอนนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยทางสมาชิกสภาแห่งชาติของประเทศลาวเขตที่สองเนี่ยก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นและก็ยื่นเรื่องไปถึงรัฐบาลของลาวนะครับ จนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทางรัฐบาลของลาวนั้นก็กำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่ และนอกจากนี้นะครับสมาชิกสภาแห่งชาติลาวเนี่ยก็ยังกล่าวเสริมอีกว่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ภายในประเทศลาวนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็บอกว่าให้จำกัดสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ แม้แต่ปลาร้านะครับก็ยังนำเข้ามาก็อยากจะให้จำกัดสินค้าตัวนี้ด้วย ซึ่งไหนจะเป็นแป้งนัวน้ำปลาแล้วก็ ประเทศลาวเนี่ยนะครับไม่มีนโยบายสนับสนุนคนในประเทศตัวเอง ยังจะนำสินค้ามากมายเข้ามาอีก ทั้งที่ประเทศตัวเองเนี่ยก็สามารถทำได้ ไม่สนับสนุนประเทศตัวเอง พอสินค้าลาวนำเข้าประเทศไทยเนี่ยก็ไม่สามารถนำเข้าได้ แล้วทำไมเราต้องนำสินค้าจากประเทศไทยเข้ามาขายในประเทศลาวด้วย เราควรที่จะแบนสินค้าจากประเทศไทยไปเลย และหันมาส่งเสริมสนับสนุนปกครองให้มันดีขึ้น และนอกจากนี้สมาชิกสภาของประเทศลาวเนี่ยก็ยังมีการกล่าวไปถึงคนลาวอีกนะครับ บอกว่าคนในประเทศลาวเนี่ยไม่นิยมของประเทศตัวเอง ไม่ยอมสนับสนุนคนลาวด้วยกัน แล้วก็หันไปใช้สินค้าจากประเทศไทย และหลังจากนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีของลาวเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงข้อสงสัยดังกล่าว และก็ได้แก้ปัญหาโดยการบังคับใช้มาตรการอย่างเด็ดขาด ไม่ให้ใช้ของต่างประเทศ และก็ไม่ให้นำเข้าสินค้าที่ลาวนะครับสามารถผลิตเองได้ เช่น ข้าว กาแฟ ชา หรือเป็นผลไม้ สัตว์ หมู วัว ไก่ ปลา นะครับ แม้แต่น้ำปลาร้าเนี่ยก็ห้ามนำเข้าจากประเทศไทย เพราะว่าประเทศลาวเนี่ยนะครับเขาสามารถผลิตเองได้ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของลาวในตอนนี้ที่ได้ออกมาประกาศแบนสินค้าไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป ลาวนั้นนะครับจะสามารถอยู่รอดได้หรือเปล่า หากไม่นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนั้น เราต้องมาติดตามข่าวสารและก็รอรับชมกันต่อไป
อ่ะท่านผู้ชมรับฟังข่าวเบิ่งภาพไปนำกันล่ะ ท่านผู้ชมคิดว่าแนวใด อ่าสำหรับน้องนาแล้วก็ คือประเทศลาวเรา ประสบปัญหาคือเงินเฟ้อแบบจั่งซี้นี่ก็ บ่สบายใจ เบิดทุกท่านเลยแหละเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะมีวิธีแก้ไขแนวใดท่านผู้ชมก็ คอมเมนต์บอกกันแลกเปลี่ยนความรู้กันเพิ่มเติม ได้เด้อท่านผู้ชมเด้ออ่ะสำหรับคลิปที่เพิ่นเล่ามานี่น้องนาก็ยังบ่รู้ว่าเป็นข่าวแท้หรือข่าวปลอมท่านผู้ชมเพราะว่าน้องนาได้กินข้าวเปียกแล้วพอดีน้องเคนดี้เพิ่นเลื่อนมาเห็นน้องนาก็เลยสนใจว่าเอ้า อัน เพิ่นคือเว้าแบบนี้น้อน้องเคนดี้ว่าเพิ่นเขียนว่า ข่าวดังแล้วก็ อ่าประมาณว่าห้ามใช้เงินไทยในลาวแล้วก็ อ่าแบนสินค้าไทยบ่ให้คนลาวใช้ใช้สินค้าไทยประมาณนี้นะท่านผู้ชมแล้วเพิ่นคิดว่าเงินเฟ้อนี่ เป็นญ้อนว่าคนลาวเราใช้สินค้าไทยหลายเพิ่นว่า อ่ะ สำหรับท่านผู้ชมคิดว่าแนวใด จะเป็นไปได้บ่ที่ว่า บ่ให้คนลาวใช้สินค้าไทยแบบคลิปนี้น้องนากะ บ่คิดว่าจะเป็นคลิปดังขึ้นมาในช่องน้องนาพาทัวร์เนาะเพราะว่าไปกินข้าวเปียกแต่เดือนมาเห็นซื่อๆแต่ก็มีความสนใจในข่าวนี่ก็เลยลงไปแต่ว่าบ่ทันได้อ่านข่าวให้ท่านผู้ชมฟังในมื้อนั้นเนาะแต่ว่ามื้อนี้ท่านผู้ชมมีความสนใจหลายน้องนาก็เลยอ่าเอาคลิปวิดีโอข่าวนี้มาฟังมาชมนำกันเนาะสำหรับคลิปนี้น้องนาจะปิดเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี